ทั่วโลกแห่ทึ่ง เขมรตกตะลึง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สุดล้ำค่าถูกยกย่องเป็นเรือมรดกโลก หนึ่งในเรือหลักประกอบพิธีพยุหยาตราทางชลมารค สง่างามและมีประวัติศาสตร์ยาวนาน มรดกทางวัฒนธรรมสุดล้ำค่าของไทย โดยเรียกได้ว่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือสำคัญในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งชื่อเรือพระที่นั่งนี้ได้ถูกกล่าวถึงเป็นครั้งแรก ในสมัยกรุงศรีอยุธยาต้นรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันสร้างขึ้นในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เพื่อทดแทนเรือลำเดิมที่ได้สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง เรือลำนี้มาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ประกอบพิธีลงนามเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากความงดงามในศิลปกรรมที่ประกอบขึ้นเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ประกอบกับเรือมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ถือเป็นมรดกของโลกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างยิ่งลำหนึ่งที่แสดงถึงความอัจฉริยะในการต่อเรือของช่างไทยโบราณซึ่งสามารถแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นงานศิลปกรรมที่รัฐบาลไทยนั้นได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ จึงได้ให้ทำนุบำรุงรักษาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นอย่างดี จนสามารถนำมารับใช้เบื้องพายุคลบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีต่างๆ มาจนถึงปัจจุบัน อันถือได้ว่าเป็นการสืบต่อความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการต่อเรือและการเดินเรือและการค้าทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการค้าทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ซึ่งกำเนิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ด้วยความสำคัญของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จึงทำให้องค์การเรือโลก World Ship Class แห่งสหราชอาณาจักรให้ความสนใจและส่งผู้แทนมาพิจารณามอบรางวัลมรดกเรือโลกให้แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ในวันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีคณะกรรมการองค์การเรือโลกประกอบไปด้วยประธานองค์การเรือโลกและกฎหมายประจำองค์กรได้เดินทางมายังราชอาณาจักรไทย และได้เข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระบรมนาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ได้ทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ คือเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกประจำปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตร รัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานเหรียญรางวัลดังกล่าวให้แก่อธิบดีกรมศิลปากร ครั้งนั้นคือนายสุวิทย์รัตน์นิติทหาร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลรักษาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ซึ่งจะแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีในคลองบางกอกน้อย องค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักรเป็นองค์การที่ได้รับจดทะเบียนเป็นองค์กรการกุศลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาและความรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับประวัติการเดินเรือ การต่อเรือส่งเสริมการทนุบำรุงรักษาศึกษาเรือสมัยโบราณ ในปัจจุบันเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีในกรุงเทพ เมื่อไม่มีการใช้งานในพระราชพิธี ผู้สนใจก็สามารถเดินทางเข้าไปชมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และเรือพระราชพิธีอื่นๆ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นไม่เพียงแต่เป็นพาหนะในพระราชพิธีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจ ความเป็นสิริมงคลและศิลปวัฒนธรรม อันงดงามของชาติไทยที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน และพระราชพิธีอันมงคลของไทยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ที่จะถึงนี้คืองานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งมีการซ้อมใหญ่ไปแล้วครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา แต่จะมีการซ้อมใหญ่อีกงานในวันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สำหรับริ้วขบวนพระราชพิธีเรืออันวิจิตรงดงามในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่มีเพียงประเทศไทย ประเทศเดียวในโลกเท่านั้น กำลังกลับมาปรากฏสู่สายตาชาวไทยและชาวต่างชาติอีกครั้ง และจะเป็นอีกครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ของไทย ในการสืบสานประเพณีอันงดงามและยิ่งใหญ่กับขบวนเรือพระราชพิธี อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทย สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นงานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือในพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ มีความยาว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร กว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลประจำเรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นาย และสำหรับเรือพระที่นั่ง สี่ ลำ ได้แก่ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เป็นเรืออัญเชิญพระราชกฐินประดิษฐานเหนือบุษบก และลำที่สองเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเรือที่ประทับ ลำที่สามเป็นเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชม เป็นเรือที่ประทับของพระบรมวงศ์ลำที่สี่เป็นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้าเป็นเรือพระที่นั่งสำรอง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์งดงามตระการตา โดยในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้มีการจัดเตรียมเรือในพระราชพิธีรวม ห้าสิบสอง ลำ และหนึ่งในเรือพระราชพิธีที่สำคัญอย่างมากคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นเป็นเรือพระที่นั่งชั้นสูงที่สุด ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชินี โดยเมื่อปีพ.ศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีได้เสด็จโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในพิธีพระบรมราชาภิเษก ซึ่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและมีประวัติอันยาวนาน เป็นเรือในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคซึ่งจัดขึ้นในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นพิธีบรมราชาภิเษกและการถวายผ้าพระกฐินหลวง โดยสำหรับโขนเรือเป็นรูปหงส์เป็นเรือพระที่นั่งกิ่ง คือตัวหงส์จำหลักไม้ ลงรักปิดทองประดับกระจก มีผู้จารีห้อยภายนอกทาสีดำ ภายในทาสีแดงกลางลำเรือทอดบัลลังก์กัญญาหรือบุษบกไว้สำหรับเป็นที่ประทับ
สุวรรณหงส์ ทรงผู้ หอย งามชนชอยลอยลาง สิ้น เพียง หงส์ ทรงพรหมิน ลินลาดเลือนเตือนตา ชมชนชอยลอยลาง สิ้น เพียง หงส์ ทรงพรหมิน ลินลาดเลือนเตือนตา ชม
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama